NISSAN NAVARA นะคะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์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 และที่สำคัญนะคะใครจองกับเนเน่วันนี้นะจ๊ะโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึง สิบสอง เดือนนะคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพันสองร้อยสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ห้าพันสองร้อยสิบ บาทฟังไม่ผิดนะลูกค้าค่ะคันนี้นะราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าพัน บาทจากปกตินะคันนี้นะเจ็ดสิบสองงวดนะคะเจ็ดสิบสองงวดนะผ่อนถึง เก้าพัน เท่าไหร่ไหนเนเน่เบิงก่อนนะ เก้าพันหกร้อยยี่สิบสอง บาททุกคน เก้าพันหกร้อยยี่สิบสอง บาทแต่วันนี้เนเน่ไม่ให้ลูกค้าเนเน่ผ่อนขนาดนั้นค่ะเพราะว่าอะไรตลอดปีแรกนะคะปีแรกที่ลูกค้าออกไปผ่อนแค่ ห้าพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ ห้าพันสองร้อยสิบ บาทนะคะใครชอบ NISSAN NAVARA สีสวยๆแบบนี้ต้องรีบโทรหาเนเน่เลยเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะคันนี้สีสวยมากเป็นสีบอลเทาออกแบบดำๆนิดๆนะใครชอบสีแบบนี้ต้องจัดนะคะคันนี้นะตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะมีไฟ daylight มาให้ด้วยนะและด้านล่างนะคะโคมไฟตัดหมอกสวยมากจริงๆกระจังหน้าเป็นโครเมียมชูโลโก้ nissan แบบนี้สวยๆเลยค่ะและให้ดูสีที่รอบๆคันนะคะคันนี้สีสวยมากนะทุกคนสีสวยมากจริงๆและก้มต่ำมาดูที่ด้านล่างค่ะ คันนี้นะเป็นแม็กอลลอยจาก nissan เลยยางเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นนะคะย้ำว่าเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นแล้วเมื่อขยับไปขยับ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 ไปนี่มองกันที่กระจกมองข้างครับผมกระจกมองข้างนะคันนี้เป็นโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้เป็นไฟเลี้ยวเส้นเล็กๆแบบนี้ดูโฉบเฉี่ยวและสวยงามมากค่ะและด้วยความที่น้องตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะเห็นอะไรไหมคะน้องจะมีบันไดขึ้นนะมาให้นะคะเพราะเวลาเราขึ้นนะสมมุติว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆขาสั้นๆและรถสูงมากแล้วเราขึ้นไม่ได้เราก็ต้องมีบันไดนะคะช่วยในการขึ้นเพราะถ้าก้าวอย่างนี้เลย มันดูเป็นไงคะมันดูไม่น่ารักนะคะมันต้องมีบันไดขึ้นแบบปุ๊บอย่างนี้นะและนี่เลยที่จับด้านข้างนะคะคันนี้เป็นโครเมียมด้วยและเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะเมื่อลูกค้านะจองรถกับเนเน่นะคะติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยมันเลิศตรงนี้ค่ะจองรถกับเนเน่ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะติดฟิล์มใหม่ให้รอบรอบคันด้วยเลยเออสีคันนี้นะสวยๆแบบนี้เลยใครอยากได้นะคะรีบโทรมาเลยนะคะเนเน่รอรับสายอยู่และให้ดูที่ด้านหลังค่ะด้านหลังนะโลโก้เขาเป็นไงเป็นโครเมียมนะคะมีกล้องมองหลังให้ด้วยเห็นปะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะจ๊ะ เออเวลาถอยหลังนะคะก็ไม่ต้องแบบโอ้โหมองกระจกแล้วมองกระจกอีกรอคนโบกไม่ต้องนะคะเรามีกล้องให้นะจ๊ะและเดี๋ยวให้ดูแม็กไลเนอร์ค่ะคันนี้นะยังไม่ได้ทำความสะอาดอาจจะเครอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวเนเน่นะล้างทำความสะอาดให้เป็นอย่างดีเลยกระบะแม็กไลเนอร์จาก nissan เลยนะคะสวยๆเลยไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะแต่น้องอาจจะเลอะไปบ้างเพราะน้องเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเนเน่ล้างให้นะทุกคนนะ เดี๋ยวจะให้ดูภายในค่ะมาจ้ะมาจ้ะ ข้างนี้เป็นแคบเปิกไล่สิ อยู่ไหนอยู่นี่ นี่เลย เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่งได้สบายๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นคนตัวเล็กๆนะ ไม่ได้ปรับแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างเดียวนะ สามารถปรับแบบนี่ ยกเบาะยกยกบ่งยกเบาะได้เด้อ แล้วก็ถอยนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนตัวใหญ่เราอย่าไปเบียดกับพวงมาลัยนะคะ เราอย่าเอาพุงไปเบียดกับพวงมาลัยนะคะ เราต้องอย่างนี้ทุกคนถอยออกมานะคะ นี่เลย อย่างนี้เลย คันนี้นะเป็นปุ่ม push start นะคะ ต้องมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เลย กุญแจอันเล็กๆ พกพาง่ายนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ และคันนี้นะเป็นเกียร์หก speed เลยนะคะ เป็นเกียร์กระปุกหก speed กันเลยนะ turn เกียร์กันมันมากเลยนะคะ เฮ้อ และให้ดูที่หน้าจอค่ะ ขออนุญาตนะคะ หายใจไม่ทันจริงๆนะคะ <laughs> ให้ดูที่หน้าจอนะ สามารถแบบเปิดเพลง เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ฟังเพลงกันรื่นหู และที่แปลกใหม่ไปยิ่งกว่านั้น คุณเห็นอะไรไหม นี่ อันนี้เขามีช่อง ยู เอส บี ให้นะ และนี่ค่ะ มี power outlet อยู่ตรงนี้ แค่นั้นไม่พอ นู่น เขามีอยู่ตรงนั้นด้วย เห็นบอ รถที่ไหนอะเขาจะมีแบบนั้นอะเออ คันนี้มี เนี่ย เสียบใส่ช้างบกช้างแบด มา ลูกค้าบอกว่าเนเน่คะ อย่าพูดเยอะค่ะ ขอดูเลขไมล์เลย คันนี้เลขไมล์น้อยนะทุกคน นี่เนเน่ให้ดู หกหมื่น สามพันแปดร้อยไม่ใช่ หกหมื่นสามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเมตร หกหมื่นสามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเมตร เลิศเลย สวยเลยนะคะ เราดูสีภายนอกแล้ว เราดูภายในรถแล้วนะคะ เนเน่จะพาไปดูนี่เลย ข้างหน้า ข้างหน้าเราจะไปดูกันที่ห้องเครื่องค่ะ มาค่ะ ตามมาค่ะ โอ้ย จะพามาดูห้องเครื่องนะคะ และ nissan นะ เป็นอะไรที่ทุกคนถ้าหาไม่เจอ น้องจะอยู่ตรงนี้นะคะ น้องจะอยู่ด้านข้างนะคะ ลงมาค่ะ ลงมาค่ะ น้องจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ อ่า ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ คันหน้าเดิมๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะ และจะบอกว่าห้องเครื่องสวยมากนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดเห็นไหมเห็นไหม มีระบบเบรก เอ บี เอส มาด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะจ๊ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ของเหลวภายในเครื่องก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ดูแลให้เป็นอย่างดี ใครอยากได้รีบโทรหาเนเน่เลย หยิบโทรศัพท์โทรมาหาเนเน่เลย เพราะว่าอะไรเนเน่อยากขายนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะ ย้ำราคากันหน่อย ใครสะดวกตัดสดนะคะ ตัดสดได้เลยราคาที่ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ และที่สำคัญคันนี้ตลอดปี หกห้า หรือว่า หนึ่ง ปีแรกของลูกค้านะคะ คันนี้เนเน่จัดโปรให้เลยผ่อนแค่ ห้าพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ ห้าพันสองร้อยสิบ บาท อยากได้รีบโทรเข้ามานะจ๊ะ เพราะว่าคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้น และถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้ต้องทำยังไงคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่สิคะ รออะไร รีบเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่เลยนะจ๊ะ คันนี้มีแค่คันเดียวพลาดไม่ได้นะจ๊ะที่รักจ๋า และเมื่อนึกถึงรถบ้านรถสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่จ้ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า